ดร.เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ขอเป็นอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ หลังจากที่ 3 ทีมครับของกัลโช่เซเรียอานะครับอย่างยูเวนตุสอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็รวมถึงเอซีมิลานเนี่ยได้ประกาศเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกเนี่ยก็มีการออกมาต่อว่ากันอย่างหนักเลยครับกับการมีขึ้นของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับคนในแวดวงฟุตบอลเนี่ยก็แทบไม่มีใครเห็นด้วยเลยครับแต่ว่านะครับจะมีก็เพียงแค่กลุ่มผู้บริหารครับของ 12 ทีมนะครับที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับที่ดูเหมือนว่าจะถูกใจมากที่สุดเลยครับหน้าที่ของเราคือหาเงินให้ได้มากที่สุด ความสวยงามของเกมลูกหนังมันเป็นเรื่องรอง หลายๆสโมสรไม่สนใจการต่อต้านและความเห็นของแฟนบอลนี่เป็นคำพูดนะครับที่ออกมาจากปากของสมาชิกครับทีมหนึ่งในอังกฤษนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในบอร์ดยูโรเปียนซุปเปอร์เลกานะครับซึ่งจะเป็นการแสดงนัยยะออกมาอย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจวัฒนธรรมนะครับขนบธรรมเนียมเดิมของฟุตบอลอีกต่อไปอาริโกซ้าคคี่นะครับคนนี้เนี่ยก็คลุกคลีกับฟุตบอลมานานแสนนานนะครับแล้วก็มีประสบการณ์กับหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับการเกิดขึ้นของซุปเปอร์ลีกครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนครับและการที่ฟุตบอลนะครับกลายเป็นที่นิยมไปทั่วทั้งโลกได้เนี่ยมันก็มีเหตุผลมาจากการที่ทุกทีมนะครับมีสิทธิ์จะลงเล่นครับไม่มีการแบ่งชนชั้นแต่อย่างใดครับฟุตบอลเป็นที่หลงไหลเพราะมันผูกพันกับทุกๆคนผมไม่ชอบอะไรพวกนี้เลยเพราะฟุตบอลมันคือความสวยงามของโลกใบนี้มันเป็นที่นิยมเพราะทุกทีมสามารถลงแข่งได้มันเป็นส่วนหนึ่งของมวลมนุษยชาติมันยากที่จะค้นพบกีฬาที่เป็นสากลขนาดนี้แต่คู่แข่งสำคัญ3คนก็คือชื่อเสียงธุรกิจและบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนโอกาสที่จะเกิดซุปเปอร์ลีกนะครับในความเห็นของซ้าคคี่แล้วเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับที่จะเกิดขึ้นนะครับและไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลแต่อย่างใดเลยครับผมไม่กังวลผมหวังว่าโปรเจกต์นี้จะถูกเลื่อนออกไปก่อนแต่ผมไม่ได้หวังถึงการยอมประนีประนอมจะมาแก้ปัญหากันครึ่งเดียวมันก็ดูไร้ประโยชน์กันไปหน่อย ทางด้านของทีมชาติอิตาลีนะครับนี่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นทีมชาติที่ได้รับผลกระทบไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับจากการแยกตัวของมิลานอินเตอร์แล้วก็ยูเว่นะครับเพราะนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่ได้อยู่ในทีมเหล่านี้มากเท่าไหร่นะครับการนั้นแล้วเนี่ยโรเบโตมันชินี่นะครับก็หวังว่าครับที่สุดแล้วเนี่ยทุกทีมนะครับจะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้สำเร็จนะครับผมกำลังติดตามสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะผมมองว่าที่สุดแล้วมันจะค้นพบทางออกเพื่อเป็นการป้องกันฟุตบอลในทุกๆระดับการให้สัมภาษณ์ของมันชินี่นะครับนี่คือการยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ฟุตบอลเนี่ยจะถูกแบ่งชนชั้นครับและจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อวงการฟุตบอลโดยรวมครับเพราะในครั้งนี้นะครับมันหมายความว่าทีมเล็กๆนะครับแทบจะหมดโอกาสในการทุ่มเงินเลยครับเพื่อยกระดับตัวเองเนี่ยในการไล่ล่าทีมใหญ่ครับส่วนอังเดรียอาเญลลี่นะครับไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวในแวดวงฟุตบอลนะครับที่โดนจัดหนักนะครับเพราะว่าแม้แต่เปเป้มาร็อตต้าเนี่ยเขาก็ไม่เว้นนะครับที่จะโดนไปด้วยนะครับ ผู้บริหารนะครับของทีมในกัลโช่อย่างอูบาโนไคโรนะครับประธานสโมสรโตริโน่เนี่ยบอกว่าครับทั้งมาร็อตต้าครับรวมถึงอาเญลลี่เนี่ยนี่คือ 2 คนครับที่ทรยศต่อวงการฟุตบอลอิตาลีครับมันคือการทำลายความแข็งแกร่งของลีกหากคนแบบมาร็อตต้าจะทำอะไรแบบนั้นเขาต้องลาออกจาก FIGC โดยทันทีและก็ต้องรู้สึกละอายใจบ้างคุณคือผู้อำนวยการของอินเตอร์สโมสรที่เห็นด้วยกับการเข้าร่วมซุปเปอร์ลีกคุณจะเป็นตัวแทนของเซเรียอากับ FIGC ไม่ได้อีกต่อไปเพราะคุณกำลังคุกคามชีวิตของสมาคมโปรเจกต์มันไม่ประสบความสำเร็จแต่คนเหล่านี้ที่เป็นคนริเริ่มกำลังทำลายลีกและนี่มันคือการทรยศพวกเขาต้องลาออกและละอายใจด้วยอาเญลลี่นะครับได้ถูกกล่าวหาต่ออีกนะครับว่าเขาเนี่ยได้แอบขายหุ้น 10% ครับของบริษัทสื่อครับให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเซเรียอาครับโดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อระดมเงินแบบลับๆนะครับให้ได้ 1.7 พันล้านยูโรด้วยกันครับดูเหมือนว่าโปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกจะมีการยื่นเอกสารไปเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงพูดกับอาเญลลี่ในระหว่างการประชุมที่ผ่านมาวันนี้นายมาที่นี่เพื่อมาพูดเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวในขณะที่กำลังแอบเจรจาเพื่อระดมเงินเนี่ยนะรู้กันแล้วใช่ไหมว่าหมอนี่กำลังสร้างซุปเปอร์ลีกนายมาเจรจาหารือเรื่องแผนการต่างๆได้ยังไงในเมื่อนายไปทำงานกับซุปเปอร์ลีกแล้วแต่เอาเถอะนายจะทำยังไงล่ะนี่มันคือการหักหลังกันชัดๆโรบินโกเซนครับนักเตะจากอตาลันต้านะครับเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถึงกับแปลกใจครับที่ในที่สุดแล้วนะครับซุปเปอร์ลีกเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงครับและมองว่าครับหากที่สุดแล้วเนี่ยทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับหรือว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยที่ได้เล่นรายการดังกล่าวทุกปีนะครับโดยไม่ต้องแข่งรอบคัดเลือกแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันหมายความว่ารายการนี้นะครับแทบไม่มีรากฐานไม่มีมาตรฐานใดๆเลยครับนี่คือความหายนะของฟุตบอลสุดๆผมถึงกับอึ้งเลยเมื่อรู้ว่าจะเป็นจริงความจริงก็คือการที่พวกม้ามืดสามารถโผล่ขึ้นมาเอาชนะทีมต่างๆได้มันคือเรื่องพื้นฐานของวงการฟุตบอลมาโดยตลอดถ้าตอนนี้มีซุปเปอร์ลีกโดยที่อาร์เซนอลกับท็อตแนมเข้าไปเล่นตลอดกาลโดยไม่มีความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นมันจะกลายเป็นการทำลายรากฐานของฟุตบอลทุกคนรู้ว่าฟุตบอลจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกส่วนตำนานของกัลโช่นะครับอย่างอันโตนิโอคาสซาโน่เนี่ยก็มาแนะนำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันครับขับไล่3ทีมที่เข้าร่วมซุปเปอร์ลีกเนี่ยออกจากการแข่งขันไส้รู้แล้วรู้รอดเลยครับโดยเขาเนี่ยก็บอกเสริมครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมาคิดถึงรายการฟุตบอลแบบนี้ครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาคิดถึงรายการอย่างนี้ทีมใหญ่ต้องเข้าใจด้วยว่าฟุตบอลมันผูกพันกับทุกคนทีมเล็กๆจะถูกกำจัดออกไปไม่ได้ผมจะขอให้ FIGC ขับไล่อินเตอร์ขับไล่มิลานและก็ยูเว่ออกจากเซเรียอาให้พวกเขาไปเล่นลีกของตัวเองและมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกราวิน่าต้องต่อต้านทั้ง 12 ทีมจะมาควบคุมฟุตบอลไม่ได้โดยเด็ดขาดมาปิดท้ายกันที่อาเญลลี่นะครับคนนี้เนี่ยถูกด่าหนักนะครับก็ออกมาสัมภาษณ์ยืนยันนะครับว่าจะไม่เปลี่ยนใจครับและไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับท่าทีของยูเวนตุสครับที่มีต่อรายการซุปเปอร์ลีกนะครับกับเงินที่การันตี 350 ล้านยูโรต่อปียูเวนตุสมิลานและอินเตอร์ก็มักคว้าแชมป์สกูเดตโตได้อยู่ตลอดแต่มันเป็นแบบนี้มาแล้ว 80 ปีนี่ ใช่ไหมล่ะ เออผมเชื่ออย่างนั้นนะ การให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้นะครับของอาเญลลี่เนี่ยเป็นการบอกนะครับว่า 3 ทีมที่เล่นซุปเปอร์ลีกเนี่ยต่อให้พวกเขาเล่นเนี่ยยังไงซะเนี่ยสคูเดโต้เนี่ยก็หนีไม่พ้นพวกเขาอยู่ดีนะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าฝ่ายจัดลีกเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปไล่ 3 ทีมเนี่ยออกจากลีกนะครับแต่ว่า FIGC นะครับสามารถทำได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องเกิดมาจากการหารือนะครับร่วมกับยูฟ่าสักก่อนนะครับและคาดว่านะครับจะมีการต่อสู้ในชั้นศาลอย่างยาวนานแน่นอนครับซึ่งมันจะมีประเด็นเรื่องของลิขสิทธิ์ทีวีด้วยนะครับและนี่แหละครับคือ reaction ต่างๆครับของทีมฟุตบอลในกัลโช่นะครับที่มีต่อเรื่องยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็อย่าลืมไปแสดงความเห็นใต้คลิปกันด้วยนะครับตอนนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ